เอลิเนอร์และเฮนรี่เข้าพิธีอภิเษกสมรสกันในวันที่ 14 มกราคม ปี 1235 นะคะ และทั้งคู่ก็เจอกันครั้งแรกในพิธีนี่แหละ เอลิเนอร์ทรงสร้างความประทับใจให้เจ้าบ่าวของพระนาง ด้วยการโชว์ความเป็นเจ้าแม่ไฮแฟชั่น ในพิธีเนี่ย เอลิเนอร์ใส่ชุดผ้าไหมสีทอง มีขนสัตว์ประดับแขนเสื้อ ผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีการปักเลื่อมปักลายอย่างวิจิตรการตาตามสไตล์ของชาวซาฟอย นอกจากนี้พระนางยังประโคมเครื่องเพชรเครื่องทองจนเต็มตัว จนเป็นที่ลือเรื่องว่าพระราชินีองค์ใหม่ของอังกฤษทรงพระลักชูมาก แต่งในลอนดอนเนี่ยเพชรแยงตาไปถึงยอร์กเลยนะคะ และหลังจากงานอภิเษกสมรส 6 วัน เอลิเนอร์ก็ได้เข้าพิธีสวมมงกุฎเป็นราชินีแห่งอังกฤษ ถึงตอนนี้ประชาชนชาวอังกฤษก็ยังโอเคกับพระราชินีอยู่นะคะ ขุนนางทั้งหลายต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้ส่งลูกสาวไปรับใช้